เมย์เครื่องออกบ่าย 3นะลูก
จ้าแม่
เหี้ยเศร้าว่ะไอสัตว์ เฮ้ยอย่าเศร้าไปเลยเพื่อน แก่บ่เย็นนี่ ไปดิเพื่อนบ้านมึงอ่ะวันนี้
ไปแม่งได้ข่าวว่าเด็กใหม่จะมาตอนบ่ายว่ะ ผู้หญิงด้วยว่ะ
เฮ้ยได้ข่าวผู้หญิงโคตรน่ารักเลยเจ
ไปเลยเพื่อน
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
ครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรเอ่ย
นั้นน่ะ
มีอะไรกัน ทำงานเยอะคุยกันเลยวันนี้ โรงเรียนเศรษฐา เนี่ย วันนี้จะมีเพื่อนใหม่มารู้หรือเปล่า มีใครทราบบ้าง มีไหม ต้นกล้า
ครับ
รู้ไหมว่าเพื่อนใหม่จะมาวันนี้
ไม่รู้ครับ
มินนี่
คิดว่าจะเป็นผู้ชายนะคะคุณจะหล่อหน้า
ใช่ไหม จะเป็นหญิงหรือเป็นชายครับจะสวยหรือจะหล่อพวกเราจะเห็นเร็วๆนี้นะครับเอาเชิญต้อนรับนักเรียนใหม่
ไหนผู้หญิงวะ
เนี่ยไหนไหนเนี่ย
ทำไมเหมือนคนจังเลย
ไม่คุยครับไม่คุย
สวัสดีทุกคนครับ ผมชื่อชานนท์คงนกนะครับ ชื่อเล่นชื่อบิว มาจากชลบุรีครับ
ทำไมได้จะมาตอนนี้ล่ะครับ
ที่บ้านเปลี่ยนที่ทำงานครับ
โอเคเนาะเราจะไม่พูดมากเชิญไปนั่งที่เลย
นั่งไม่ได้
นั่งในบ้านนี่
ทีม
บางเพื่อน
นายชื่ออะไรนะ
เราชื่อบิว
บิวเบิร์นเหรอ
บิวเฉยๆนั่นแหละ
ชอบเบิร์นหรือเปล่าอ่ะ
ไอ้กะไหนมึงบอกเป็นผู้หญิงวะ
เอ้าก็ยังเขาบอกมาไม่แน่นะเว้ย
ไอ้สัตว์นี่มึงว่าปีน
เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้
เผลออาจจะเป็นผีก็ได้กูว่า โคตรติ่งดูหน้ามันดิดูดิดูดิดูดิ อุ้ยดูไปดูมาติ่งจ้ะ กี่เนี่ย
เฮ้ยไปไหนมาได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยคุยกันก่อนดิ
จะรีบไปไหนวะเด็กใหม่
แต่งตัวแบบเนี้ยระวังสะดุดตีนไอ้สัตว์
ไอ้เจเล่นแม่งเลยปะวะหิวตีนหน่อยปาด
เฮ้ย เดี๋ยวดิ อ๋อเราไปที่นึงอ่ะ ไปด้วยกันปะ ไปปะ
มึงไปทัศนศึกษารอบนี้ไม่โคตรน่าเบื่อเลย
เออจริง
ไปทะเลอ่ะกอย่าทำไมไม่ไป
กูไม่อยากไปมันร้อน
ทำไมอ่ะก็เมือสวยสุดละ
อีรุง นัตพงศ์คือใครวะ
ฮะใคร
แล้วพวกนี้มีชื่อเรียกห้องเราด้วยเหรอ
เอออีมิ้นมึงเออปะเนี่ย
แล้วจะรู้ไหมมันเขียนว่า6/3มึงดูผิดหรือเปล่า
โวยวายอะไรวะไหนมาดูดิ ไหนชื่อก่อนมีแต่เลขที่
ก็นี่ไงชื่อ
เออแล้วเอออีก อีมิ้นมึงตื่นยัง
ไหนเอามาดูดิใช่เล่มนี้เปล่า มันเล่มเปล่านะ ไม่มีนะแต่ทำไมรู้สึกคุณชื่อเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะ
ห้องเรามี33คนนะ
เอาแล้วใครหลงกองมา แต่กูคุ้นจริงๆนะเว้ย
ว่าคงเป็นกองของห้องอื่นแหละ เอาอีนี่ไม่มาเก็บอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
ก็เห็นนะแต่ มันไม่มีที่ว่างให้นั่งแล้วอะ เฮ้ยแล้วกินลูกอมในห้องของครูไม่ว่าง
ก็แล้วแต่ครูดิ
งั้นเราขออันหนึงได้ปะ
ไม่ให้อ่ะ
น่าอันเดียวเอง
ถ้ากูให้มึงต้องให้กูลอกการบ้านคณิตนะเว้ย
ได้ แต่ถ้าเราซื้อของกินก่อนดิ
งั้นมึงเลี้ยงกู
ได้ แม่งขายให้กูแล้ว
พูดได้
อีดาวมึงเอาของกูไปใช่ไหมอะไรกูไม่รู้เรื่องมึงก็รู้ว่าเป็นของกูทำไมมึงไม่เอาลงมาให้กู
ก็เพราะกูไม่รู้ว่าเป็นของมึงอ่ะ ขอบคุณที่เลี้ยงกู
อืม
แล้วพวกมึงไม่มีน้ำใจลงเอามาให้เพื่อนเหรอวะ มึงรู้ค่ะอย่ามาเออ มึงโง่เองค่ะครูเขาก็บอกอยู่เนาะ
เอาอีนี่นะสู เออใช่มึงอีกแล้วนะอีนี่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยคนตีกัน ในเวลาฮีโร่
เอาไอ้บิวอย่าพึ่ง
ตีกันเพื่อนเพื่อนตีกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปห้องปกครองหมดเลยทำอะไรกัน โรงเรียนไม่ใช่สนามมวย ไปนู่น
โอ้ยโคตรดีผม
ครับกินไม่พอไปนั่งกับเขาห้อง
ส่วนใหญ่สาวจะเลี้ยงนั่นแหละสาวเลี้ยง อ้วน มาทำอะไร
มาถามเรื่องไปเที่ยวครับ
โอ้ยไม่รู้เรื่องเขาไปเที่ยววันไหนจะไม่รู้เลยนี่ไปวันที่25 26นี่แหละ แต่ห้องเรามันเยอะตั้ง34คนไม่รู้จะพูดคิดยังไงบ้าง
มี31ไม่ใช่เหรอ
34ก็ผู้ชายมี11ผู้หญิงมี23ก็34คน31มาจากไหน
เอ้าก็ ไม่รู้
โอ้นี่สาเหตุการไม่มาเรียนเพราะอย่างนี้แหละเนี่ย หรือว่ากูจำผิด31หรือ34คือต้นกล้า
31ครับ
ไม่นะถ้างั้นไปเอาอะไรชื่อมาก็แล้วกัน
ได้ครับ
เออตกลงไปไหน
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
โอ้
คุยเรื่องไปทะเลกันดีกว่า
ทะเลแสนงาม
ไปซื้อบิกินี่
เฮ้ยทำไมไม่เต้นเพลงรถแห่เขาวะ
ตี 3ตี 4เนี่ยเต้นรถแห่
เออมาเต้น
อุ้ยเดี๋ยวเต้นไม่เป็น
มาเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้
ถ่ายอะไร
เออน่าเดี๋ยวถ่ายให้
เสือ
ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง
ก็ดีอ่ะที่เรียนอยู่นี่เหรอ
ใช่แล้วนี่มาเที่ยวกันเหรอ
กูไปซื้อน้ำก่อนนะ
เฮ้ย เป็นไรวะใจเย็นดิวะ
ไอ้นั่นใครวะ
อ๋อ พี่เสือลูกพี่ปีที่แล้ว ไม่เรียนอยู่นี่เหรอวะ
เฮ้ย พี่เสือนี่แฟนเก่าเมย์เปล่าวะ
แหมอยู่กับพี่เสือยิ้มไม่หยุดเลยนะ ซ่า
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักเว้ย
เอเคโคตรเสี่ยวไอ้สัส
มึง
อืม
ไปเที่ยวโคตรน่าเบื่อเลยเนาะ
อืม แม่งกูเล่นบานาน่าโบ๊ทมาแม่งไม่สนุกเลย
จริง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนโทรมา เหรอ
เฮ้ยบิวพี่เสือเขาซื้อลิปให้กูด้วยใช้ด้วยกันปะ
มึงเป็นไรวะ
เมย์มึงโดนทำโทษอีกแล้วเหรอ
เออจริงๆกูอ่ะมาทันนะเว้ยเพราะไอ้บิวเลย
ไอ้บิวก็มาสายเหรอ
ไอเด็กใหม่ที่มันเออที่มันชอบนอนนะนะ โอ๊ยมึงก็ไม่ต่างอะไรจากมันหรอกใครวะที่มันชอบนอนอ่ะ ไอ้บังเหรอ ไอ้ผี เฮ้ยทำไมจำไม่ได้วะ ตรงนี้ มีหรือเปล่า เฮ้ย ลุงขวานิดนึงอะลุงขยับมาอีกครั้งนี่
อ๋อซ้ายซ้ายซ้ายดีกว่า
ขวา
ซ้าย
กูจะเอาขวา
ถ้ากูว่าซ้ายดีกว่าแปะ
โอ๊ย
จะอะไรกันนะก็ด่าเนี่ยเบื่อมาพวกมึงทะเลาะกันตลอดเลย เสียลม เอ๊ะไม่มีชื่อนี่
เฮ้ย นุ่มเมื่อเช้าเราขอโทษนะ
กูทำแค่นี้นะเหม็นขี้
เฮ้ย
เออ
กูขอโทษนะแต่ถือว่าหายแล้วนะ
ช่างมันเถอะ
แต่ว่าพรุ่งเนี้ยหาคนมาช่วยกวาดใหม่นะ
ไปไหนอะ
กูจะไปทำธุระที่ชนอะ ไปนานด้วย
เอ้าแล้วกวาดใบไม้ข้างหออะ
แล้วว่าแต่พี่เสือมีคงมาอยู่เปล่า
โอ้ยพี่เขามีแฟนแล้ว
กินอะไรวะเพื่อนกินอะไรดี
เออเห็นไหมเนี่ยแหละ
เฮ้ยแก๊งโพนี่ เดี๋ยวนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน
เฮ้ยพวกมึงรู้สึกเหมือนกูบ้างปะมันมีใครหายไปในห้องเราอ่ะ
เออมึงกูคิดว่าเพื่อนเราแม่งหายไปทีละคนทีละคนทีละคน
เออเหี้ย จำไอ้เด็กใหม่ที่กูหาเรื่องได้ไหมวะ
เออใช่ไอเด็กใหม่ว่าแต่มันมาจากไหนวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ใครวะ
มึงบอกปะเนี่ยมึงฝันปะตื่นยัง
เด็กใหม่นี่ใครวะ
ไม่ใครวะเนี่ย
ใครเป็นเด็กใหม่วะ
ใครวะคนที่กูหาเรื่อง
ใครมึงรู้ไหมใคร
เฮ้ย ไอ้บิวไง
ฮะบิวไหน
เฮ้ย กูจำได้ บอลตั้มน้ำละอองเอมบิวหกคนเนี้ยวันนี้ไม่มาโรงเรียนทั้งวันเลยนะเว้ย
ใช่ วันนี้กูก็ไม่เห็นพวกมันกัน
พวกมันหายไปไหนกันวะ
เอางี้พรุ่งนี้เราไปหามันกันป่ะ
เฮ้ยไปดิ
ไปเพื่อน
ไปดีกว่าปะ
เฮ้อคาบต่อไปจะสอบอยู่ละแม่งยังจำไม่ได้เลย
เออใช่ไหม
พวกมึงที่ห้องเราเขาลือกันว่าห้องเราอ่ะมีคนหาย5-6 คนนี่แหละพวกมึงรู้หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่กูก็ได้ยินมาเหมือนกัน
เออใช่ป่าวะกูได้ยินมาว่ามีคนหนึ่งอะที่เก่งวิชานี้อยู่ด้วยชื่ออะไรวะ
เออชื่ออะไรอ่ะทำไมพวกเราจำไม่ได้เลยอ่ะ
เออใช่ไหมใช่ไหมเออใช่กูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่พวกมึงนินทาพวกกูเหรอ
พวกมึงหายไปไหนกันมา
พวกมึงใช่ป่ะที่หายไปอ่ะ
เอ้าพวกกูก็อยู่ในนี้ตลอดนะ
เออหายไปไหนมา
ใช่ไหนๆพวกมึงมาแล้วอ่ะ มาช่วยทำข้อนี้หน่อยได้ปะ
เออมาดูข้อนี้ให้หน่อยเร็วๆมาดูเร็ว
ข้อนี้ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ย บ้านแม่บอลเป็นครูเหรอวะ
สภาพบ้านรกเงี้ย บ้านคนเหรอวะ
เฮ้ย บ้านมันจริงเหรอวะทำไมเงียบจัง อย่างกับบ้านร้างเลยวะ
เฮ้ยมึงกูไม่เข้าไปนะกูก็ไม่ไปนะเว้ย
ประตูเปิดยากที่ไหนโอ้ยได้แล้วไอ้เหี้ย
โห
บ้านในบอลโคตรมืด
ดีนะเอาไฟฉายมา
ไปก่อน
ทำไมในนี้มันมืดจังอะ
ไอ้เหี้ยอย่าป๊อดดิ
โอ้ยควายไอ้ของหล่น
ไอ้สัตว์มึงก็กลัวมันกันเลย วีเนอร์อันนี้
ไข่ทำไมไข่มันอยู่ข้างนอกตู้เย็นอะมึงทำไมมันอยู่แบบนี้ได้อะ
ดูใหญ่มันนี่ ใหญ่
ไม่ได้กวาดเลยมีคนอยู่จริงไหมเนี่ย
เฮ้ยมันโคตรมืดเลย
ลกจังวะดูดิบ้านก็แตก
เฮ้ยบ้านอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เสียงอะไรวะ
หน้ามึงได้ยินไหมไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
ไปดูดิ
มึงอะมีไฟฉายไป เออ
เสีย
เฮ้ยไอ้อะเฮ้ยเท้าใครอะเท้าใครอะใครอะเฮ้ยเท้าใครเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงตกใจอะไรกันวะ
ไอ้บอล เหี้ยหัวใจจะวายสัตว์
มึงหายไปได้มาไวบอล
กูไม่มีไฟว่ะ
เออกูรู้แล้วบ้านมึงมีไฟ
โอ้ยควาย มันหมายถึงมันไม่มีไฟในการไปเรียน
กูนี่โดนตบหลายรอบแล้วเหี้ย
เฮ้ยบอลเพื่อน กูว่ามึงกลับไปเรียนกับกูเถอะเพื่อน
นะเพื่อน
เฮ้ยมึง แล้วบิวอะ เฮ้ยแล้ววันนี้เรากลับกันก่อนไหม
เออ มันก็เริ่มมืดแล้ว
มันมืดแล้วนะเว้ย
กลับเถอะ
5 ทุ่มแล้วนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
มาเพื่อน5 ทุ่มครึ่งเว้ยไม่ใช่5 ทุ่ม
ไปกลับบ้านมึงอะ
เฮ้ย นี่ก็ผ่านไปเดือนกว่าแล้วนะ ไอ้บิวหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะในกลุ่มในแชทเพื่อนก็บอกไม่เห็นมันเลยนะมันหายไปไหนของมันวะ แต่นี่ก็เดือนกว่าแล้วนะเว้ย เหลือแค่ไอ้บิวคนเดียวแล้วอะ
เออ ใช่
ที่นั่งที่อื่นไม่มีแล้วเหรอคะ
มันเต็มหมดแล้วอ่ะ
มึงไปไหนมาวะ
ไม่ได้ไปไหนมาหรอก ขอโทษนะที่กลับมาช้า
มึงรู้ปะ เขาหามึงทั่วโรงเรียนเลยนะ
ขอโทษนะ ตอนนี้ก็จะปิดเทอมแล้วดิ เราจะได้แยกย้ายกันแล้วอ่ะ
ต้องไปเรียนต่างประเทศด้วยดิ
เฮ้ย ไอ้ดิว
ไอ้บิว ไอ้บิว
ไอ้ดิว ไอ้เหี้ยบิวไปไหนมาไอ้สัส
ไม่ได้ไปไหนมาหรอก
ไปเล่นกันไหมไอ้เหี้ย
ไป
เหนื่อยชิบหาย ไป ไอ้ดิเพื่อน
เธอต่อจากนี้ต้องมี น้ำตา อย่าเอ่ยคำลาด้วยความเสียใจ ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป เธอต่อจากนี้ต้องเสียน้ำตา อย่าลืมว่าเคยมีความสุขมากเท่าไร ให้จำแต่เรื่องดีๆหากต้องเสียเธอไป ไม่ว่าวันใดเราก็คง ต้องลา ลา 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 บอกลาด้วยความเข้าใจดีลา ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคยสวยงาม
มึงรู้ค่ะอย่ามาเออเอาอีนี่
เดี๋ยวชุดเราแม่งสบายดีกว่าเพื่อน
กูพากูมาทำอะไรวะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงรู้ไหมหัว